มันก็คงจะเป็นเรื่องปกติที่เวลาดูกีฬาอะไรก็ตามมันมักจะมีทีมรายใหญ,ใหญ่แล้วต้องมาเจอกับทีมที่เราไม่เคยได้ยินชื่อเสียงหรือทีมที่ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะักเราก็คงจะคิดว่าทีมใหญ่หญหญนั้นจะต้องเป็นทีมที่ชนะเสมอใช่ไหมล่ะครับแต่ว่าบางครั้งนั้นทีมใหญ่ๆก็สามารถพลาดท่าและโดนทีมเล็กๆตบได้เช่นเดียวกัน และแน่นอนว่าในวงการอ e ีสปอร์ตนั้นถ้าหากทีมที่เป็นอันเดอร์ด็อกสามารถเอาชนะทีมใหญ่ได้แล้วละก็มันก็มักจะสร้างความฮายป์ให้กับผู้ชมได้ไม่น้อยดังนั้นในวันนี้เราจะมาดูกันว่าในช่วงปีที่ผ่านมานั้นมันมีทีมอันเดอร์ด็อกทีมไหนกันบ้างที่สามารถตบทีมใหญ่ให้กับชาวสวนกันได้บ้างไปดูกันเลยดีกว่าครับ ลด17%โปรโมชั่นตอนนี้สำหรับผู้ชมช่องแบค c k อ e s p o r t ซื้อแก้วพร้อม G Fuel 7 2ตอนนี้จากราคา1,148บาทเหลือเพียง950นิดเท่านั้นด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดมากน,นะครับ รู้สึกอ่อนล้าหรือไม่สดชื่นกันหรือเปล่าครับเพิ่มโฟกัสในการเล่นเกมการเรียนการทำงานกันง่ายๆลองดื่ม g f u e l สิครับ15แคลไร้น้ำตาลได้ผลจริงอร่อยติดปากมีรสชาติให้เลือกกว่า30รสด้วยกันแม้แต่สตรีมเมอร์ดบบโลกยังดื่มกันเลยนะครับตอนนี้ของพร้อมส่งทันทีไม่ต้องรอสั่งเลยได้ที่ช้อปปี้ร้าน G-N Official กดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับเหตุการณ์ที่5ไทลูนตบลูมิโนสตี้สำหรับเหตุการณ์ที่5นี้เราก็อยู่ในเกม CS:GO ของช่วงปี2016ที่ต้องบอกเลยว่า ในช่วงปีดังกล่าวนั้นมันเป็นปีที่เต็มไปด้วยการแข่งขันใหญ่มากมายอีกทั้งเงินรางวัลเองก็ไม่ใช่ใน,น้อยเลยด้วยทั้งในช่วงนั้นฟอร์มของแต่ละทีมเองก็เรียกได้ว่ามาอย่างร้อนแรงอย่างมากโดยเฉพาะกับทีมจากบราซิลอย่างลูมิโนซิตี้ที่เต็มไปด้วยสตาร์ฝีมือดีทั้งหลายและในปี2016ทีมนี้เองก็ได้เป็นทีมที่สามารถคว้าแชมป์รายการสุดยิ่งใหญ่อย่าง MLG Major โคโลมบั้2016ของปีไปได้อย่างสวยงามเลยล่ะครับ ซึ่งจุดนี้ก็เลยทำให้หลายๆคนมองว่าทีมลูมิโนสตี้เนี่ยเน่าจะสามารถคว้าแชมป์เมเจอร์และรายการอื่นๆได้ไม่ยากเย็นนักเพราะว่าดูจากฟอร์มที่กำลังอยู่ในขาขึ้นแบบนี้แล้วละก็แต่หลังจากที่ทีมลูมิโนสตี้คว้าแชมป์เมเจอร์ได้ไม่กี่วนันมันก็เป็นการมาถึงของการแข่งขัน d ร e ม m Hack Master m a ม m o ม0 1 6ซึ่งเป็นหนึ่งในการแข่งขันที่มีเงินรางวัลรวมกว่า7ล้านบาทและทีมลูมิโนสตี้ก็ได้เป็นหนึ่งในทีมที่ได้เข้าแข่งขันรายการนี้ด้วย เละได้ถูกจัดอยู่ในสาย A ของรอบแบ่งกลุม่มเมื่อหลายๆคนได้เห็นว่าในกลุ่ม A นั้นมีทีมอะไรบ้างแล้วเหล่าผู้ชมต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ายังไงยังไงเนี่ยทีม Liquid และก็ Luminosity เน,น่าจะเข้ารอบไปได้อย่างไม่ยากเย็นนักแต่และพวกเขาก็ต้องคิดใหม่ เพราะว่าทีมไทลูนและมาส์ p อ r นั้นต่างงัดฟอร์มเทพของตัวเองออกมาและเอาชนะทีมตัวเองของกลุ่มไปได้อย่างสวยงามโดยเฉพาะไทลูนที่สามารถแสดงฝีมือได้เหนือความคาดหมายและเอาชนะลูมิโนสตี้ไปได้จนหลายๆคนต่างพูดถึงในขณะนั้นว่าทีมแชมป์เมเจอร์ต้องมาพ่ายแพ้กับทีมเดนดอกจากจีนไปอย่างหมดรูปเลยล่ะครับ but it puts pressure on Fancy he's gotta buy space he's gotta buy time goes for the peak drops the bomb that's crucial because now FNX has to not only get the kill but get the bomb and get it planted And it's his two teammates that are low on HP. His attacker's going to go first. He's got the M4. He also has the kit, keep in mind. But Moe's limited by this. He has to come in with the AWP. They're stacked up. Mo hits the shot. Cold goes down. It's low HP for Fallen. Finds the first. Needs to be careful on his repeat because there's an AWP staring at him. He's pretty aggressive towards the quad side. You can see him just edging for a pick. Going to get this one as well. Great shot from him. Equalizes things at 4-on-4. Four and four. And Fallen wraps around. Toward that library position. He's trying to bait out that shot. He's trying to get someone to walk out in that direction, wait for the rotation. But in slowing down, Fancy's gone back the other direction toward the arch. And they've got players looking both directions in the site. Somebody's waiting for him to peek. And Attacker's watching his back from the graveyard. And there it is. They work it out. They get the crossfire set. Attacker takes down FNX. This force fight hasn't amounted to anything. They try and get the bomb down. It's eight seconds. And tyloo fully resets Luminosity and have a two round lead. It's all to play for now. Can't afford to drop a single round. tyloo touching distance of taking this cold zero flashes off mo he's got to go back but he's going to play the off angle he's not going to rotate to library hits another great shot on Fur in the air and it's a two-man advantage tyloo make it now a three-man phoenix he's got to get one more back he's got to rise from the ashes like the phoenix that he claims to be but he's caught in the open and tyloo they'll shock not only liquid but wake up world because the major champions have just lost to china hey guys is crew isport top sentinel ในการแข่งขันที่ใหญ่ที่สุดของวอลเลยที่ผ่านมานั้นอย่างวอลเลย์บอลแชมเปี้ยนชิพ2อ่มันก็ได้จบลงไปแล้วด้วยการที่ทีมจากยุโรปอย่างแอสเซนต์สามารถเอาชนะทีมแจมบิดไปได้และควา้าแชมป์นี้ไปอย่างสวยงามอย่างไรก็ดีในการแข่งขันนี้มันก็มีเหตุการณ์หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นและมันก็เป็นที่น่าจดจำอย่างมากซึ่งก็รวมไปถึงเหตุการณ์ที่ทีมแรดด็ดอกตบทีมใหญ่ๆอย่างคร e ูอีสปอร์ตที่สามารถตบทีมเต็งได้อย่างเซนติเนลซึ่งก็ต้องบอกเลยว่า ทีมเซนติเนลนันเป็นหนึ่งในยอดทีมจากโซนเอหรืออเมริกาเหนือที่คว้าแชมป์ในปี2021มาอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็น,นว c t ีี2021ของโซนเอทั้ง3สเตจรวมไปถึงว c t ีี2021สเตจ2องมาสเตอร์ที่ไอซ์แลนด์อีกด้วยด้วยเหตุนี้มันก็เลยทำให้ทีมเซนติเนลกลายเป็นหนึ่งในทีมเต็งแชมป์ของรายการชิงแชมป์โลกของเกมวอลเลย์ไปโดยปริยายและเมื่อการแบ่งสายออกมาแล้วมันก็กลายเป็นว่า ทีมเซนติเนลได้อยู่ร่วมสายกับทีมที่มาจากโซนอเมริกาใต้2ทีมด้วยกันและหนึ่งในนั้นก็คือคร e ูอีสปอร์ตจากประเทศอาร์เจนตินาและหลังจากที่เซนติเนลพ่ายแพ้ให้กับทีมลิควิดนั้นมันก็เลยไม่ทีมต้องตกลงมาเล่นอยู่สายล่างเพื่อรอพบกับทีมคร e ูอีสปอร์ตเมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้นการเจอกันระหว่างทีมเซนติเนลและคร e ูอีสปอร์ตกำเนินไปยังดูเดือนและด้วยความลำพองใจของทีมเซนติเนลนั้นมันก็ได้ไม่ทีมครูสามารถเอาชนะไปได้เรียกได้เลยว่าหลั แฟนอเมริกาใต้นั้นต่างก็ดีใจกันอย่างชั่วนหน้าจากการเอาชนะทีมเซนติเนลได้มันก็ได้ไมให้การใจของทีมครูเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากและก็ได้มาเจอกับทีมแฟนตาติกในรอบ8ที่สุดท้าย และก็เป็นไปนตามคาดที่ทีมครูสามารถชนะแฟนติกไปได้อย่างสวยงามจนทำให้เราผู้ชมต่างก็หันมาให้ความสนใจทีมอเมริกาใต้ทีมนี้อย่างไรก็ดีในที่สุดทีมครูก็ต้องพ่ายแพ้กับแกมบิดไปอย่างน่าเสียดายแต่สิ่งที่ครูได้ฝากเอาไว้นั้นก็คือเหตุการณ์ส่งทีมใหญ่กลับบ้านไปถึง2ทีมด้วยกันในการแข่งขันชิงแชมป์โลกนี้แหละครับ Pace again. Nagda is fine. He's not oh flashed at all word. ahead of the flash and he wants to keep going. Shaz is there on the fight. It looks reckless, but Shazam only slows them down, buying time desperately. Tens get over here. I need some help. Maybe I don't. Shazam deals with the sewer push handily. Tens still there. Now the gap gets closed. He gets taken down oh out of the oh air. Word. Crew, this pressure is insurmountable right now. And Zom's full by in his case or not. What are you meant to do with this? You've been noted. <laughs> you've been spotted, and the site has already been taken. The purchase behind this it isn't pretty, no. and again it puts them at a really, really awkward crossroads here. Everything's gone. And, and crew, crew now—they're all in. They're going for it. It's all on the line now. Nekzik tries to again towards the site. That's the first victim found. He gets Dapper. He gets the He gets the second. Nekzik tearing Sentinels apart. The pop flash Big, but he still has to wait for the timing to be right. There it is. Can he make anything from off oh, this? No, it doesn't look like it. And Shazam has to wait and watch his crew are gonna take us to the third. What an insane Ow. end to that half. Crew on their feet, rightly so. For greatness, and they're gonna flash it. No this. way! Get Kirsten away. Away. Kirsten destroys three through the smoke! Heartbreak now for Sentinels, as it's all down to Dapper and Sick. Now in the 1v3, the weight of the entirety on his shoulders has to deliver, has to stand tall. He knows what's against him, it's all being poured in. He has to stand and do something, but they're running away. They're not going to mess around for a second, they're leaving him with nothing. See no even got a pop here. Klaus ready and holding though. Dapper, it's your time to shine right about now. It's all on you, buddy. Surrounded at all fronts. It's over! It's done with! Crew against all of our expectations, against all odds! Send sentinels home! I am absolutely speechless right now. Their first international scalp to claim is none other than Sentinels. The hopes and dreams of building a dynasty this year left in tatters. Stagemination Group เหตุการณ์ที่3 X10 ตบ n v นอกจากทีมครูในการแข่งชิงแชมป์โลกของเกมมาวยแล้วมันก็ยังมีหนึ่งยอดทีมจากไทยที่สามารถไปแสดงศักยภาพเอาชนะทีมใหญ่ได้เช่นเดียวกันล่ะครับซึ่งทีมนั้นก็ไม่ใช่ทีมไหนนอกจาก X10 Creed จากประเทศไทยที่อยู่ร่วมสายกับทีม n v จากอเมริกาเหนือและก็กลายเป็นว่าทีม n v y นี่เองล่ะครับที่เป็นทีมที่ส่ง X10 ร่วงลงสู่สายล่างของกลุ่ม และหลังจากนั้นทีมเอ็กเซก็ได้พึ่สู้กลับมาอีกครั้งในสายล่างโดยการเอาชนะทีมเคสต r าไป2ต่อศูนย์เกมก่อนที่จะกลับพบกับทีมเอนวีครั้งโดยในครั้งนี้ความพ่ายแพ้ของทีมใดทีมหนึ่งก็หมายถึงการจองตัวเครื่องบินกลับบ้านไปแล้วนั่นเองละครับซึ่งก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้นเหล่าผู้ชมจากทีมเอนเอก็คิดว่าทีมเอนวีนั้นเน่าจะชนะทีมเอ็กเซนไปได้อย่างในแมชก่อนหน้านี้แต่แล้วพวกเขาก็ต้องเข้าใจผิดอีกครั้งเมื่อเกมชีสตาได้เริ่มขึ้น ก็กลับกลายเป็นว่าทีม m x ็ก n ซได้แสดงฟอร์ออกมาอย่างเหนือความคาดหมายถึงแม้ว่าจะแพ้ไปในเกมแรกแต่ใน2เกมต่อมานั้นพวกเขาก็สามารถรีเวิร์สสวีปกลับมาเอาชนะทีมเมนวีไปได้อย่างสวยงามและเข้ารอบแปที่สุดท้ายไปได้ทำกลางเสียงเฮจากเหล่าผู้ชมชาวไทยกันเลยทีเดียว To play on two players affected by that and put into poor positions. Good thing is it's a sky on the other side. So you can see Foxy just flashing through later. Cruz needs to win this fight to maintain control over Heaven. Scary Foxy Sushi, Ooh. everybody's falling. Cruz is now the last man alive, and sure, he'll keep heaven control, but he needs to stop this fight from being defused it's planted for him? The time is low. If he can just take down FNS, it's already halfway! Oh! But he's got the triple, the rolling thunder on the back of it, and the round secured! What an absolutely insane clutch by Cruz! This could be where we lose the North Americans, where SEA claimed their spot in the Playoffs, the stun to the back side. Oh, they're gonna eliminate sushi boy to start with, but Patty is still going strong on the backside. Oh, and through the cloudburst. it comes the blade storm, but it's not even needed. Scary closes it out, and SEA are going all the way to playoffs. Envy have been eliminated, and X10 underestimated themselves coming into this tournament. What a phenomenal performance! Okay, let me ask you this. Head game Team Spirit. ตบทีมใหญ่ใน TI10 ในการแข่งขันเกมดวลละทูดยิ่งใหญ่อย่างดิ e น n a t เชนอลครั้งที่10ที่ผ่านมานั้นมันก็ถือเป็นหนึ่งในการแข่งขันที่ใหญ่ที่ได้เกิดเหตุการณ์ที่น่าจดจำมากมายเกิดขึ้นซึ่งนั่นก็รวมไปถึงเหตุการณ์คว้าชแชมป์ของทีมสปิริตสุดยอดมมามื่นจากโซลซีไหรือว่าโซนรัสเซียซึ่งทีสปิริตนั้นได้เข้ามาสู่การแข่งขันทีไอสิบได้โดยคว้าตัวโอเพนคอ l i f ไฟลของโซลซีไซึ่งถือว่าเป็นตัวใบสุดท้ายสำหรับทีมที่เข้าสู่การแข่งข ซึ่งทีสปิริตเองก็สามารถโชว์ฟอร์มการเล่นที่เข้าขากันได้เป็นอย่างดีต่อสู้และชนะคู่แข่งไปได้จนสามารถคว้าตัวไปสุดท้ายมาได้สําเร็จและเมื่อการแข่งขันที่อ1 0ได้เริ่มต้นขึ้นนั้นทางทีม Spirit ก็สามารถแสดงฝีมือมามืดอ,ออกมาได้อย่างสุดโหดด้วยการชนะที่ใ,ใหญ่ของการแข่งขันไม่ว่าจะเป็น OG Secret v e r t u ร์ทัรวมไปถึงการเอาคัมแบ็กกลับมาชนะในแมตที่เจอกับทีมพีเอ g จในรอบชิงชนะเลิศได้อีกด้วย ซึ่งก็ต้องบอกได้เต็มปากเต็มคำเลยล่ะครับว่าทีม Spirit น,นั้นสามารถควา้าแชมป์ TI10 ไ,ไปได้อย่างเหนือความคาดหมายและสมกับเป็นม้ามืดของการแข่งนจริงจริงที o n อสโทรคอร์อสโครโนสติล Yeah but I, I need to commit it has to jump away from the moment it actually goes in what he want to r n this around find Zeb now with Toronto Tokyo having another salvo of spells and Mira being back alive they might be able to find the rest of the finish oh yeah in trouble team spirit are fighting back and trying to take down OG he gets away again no Toronto Tokyo falls Sumail is too big and where's the detection the lion and they get him again pull him back in bring him on down is trying to salvage don't have an answer for the bag, and Soxa also gets killed. Unbelievable composure and presence of mind coming. They needed for that roster BKV too, right? I mean, all that damage was magical. He took 382 physical. Got damage him again! On. What? They find him another time, and the Chrono down. Collapse the absolute madman. Team Spirit looking to finish this game number two to force a game three in this lower bracket finals. Dark Portrait is available for Yapzor. As we see the soul bind, there is the Dark Portrait morphling doing a lot of damage. The silence coming in from Nisha as well. You're targeting extremely low, trying to focus the, the ancient. He dies, but buys back into the game. The ravage now, though. Nisha's dead. Buys back himself. Focusing on the racks. Where is Yotaro? He's still trying to make his way onto this side of the map. They're just gonna focus the racks and Team Spirit take game two in very, very exciting fashion. There's collapse in with the Toss, dropping the RP. The BKB was out in time. He's into the inverse for the physical. Is it gonna be enough here from this Terrorblade? Yotaro is focusing down Arme. Arme trying to run, but he can't get away from him. Arme up for eighty! They're ready to chase for more collapse. Steering in to close the distance onto to, the they've caught the Skaia. Set up there as well with the cast, they're ready to close up onto Fatebeard as well. They're going for a third kill here, skewer from collapse, back into the claws of Spirit. Team Spirit has lasted through the hardest part of the game. As they're they're now a... waiting for the creeps. They're ready to close it this time. Only two left. Can they stop a psg LGD? I don't think they can. GQ's got it. It's That's over. It. It's over. GG. They've done it. They have done it. Team Spirit. They come into the grand finals. Two games straight up. They take them away from psg LGD. Game three and game four. PSG they hit back. But the game five, even though they get knocked out in three and four. Spirit. What, what an unbelievable performance. What a story. What a road. What a dream here! เหตุการณ์ที่1 OG ตบ LGD ใน TI ครั้งที่8สดสำหรับเหตุการณ์ที่1มันก็ถูกยกให้เป็นสุดยอดเหตุการณ์ม้ามืดใงวงการ e-sport เลยก็ว่าได้โดยเรื่องราวนี้เกี่ยวข้องกับทีม OG ทีมแห่งมิตรภาพที่ถูกสร้างขึ้นมาจากสองเพื่อนรักอย่าง Fly และ n o t ท e l และก็ได้ต่อสู้ร่วมทุกร่วมสุขรวมไปถึงคว้าแชมป์การแข่งขัน Dota 2มาอย่างมากมายแต่แล้วในช่วงของการแข่งขัน TI เจ็ดนั้นมันกลับกลายเป็นว่าทีม OG กลับตกรอบไปเสียอย่างนั้น ทั้งทั้งท,ที่ทีมถูกมองว่าเป็นหนึ่งในทีมต็งแชมป์มของปีแล้วแท้และด้วยเหตุนี้มันก็เกยทำให้ความสัมพันธ์ของสองเพื่อนรักได้สั่นคลอนลงก่อนที่ทางฟลายจะตัดสินใจออกจากทีมเร้อมกับ S4 เพื่อไปเข้าทีม Evil Genius และทิ้งให้โ no Tail ต้องอยู่กับทีม OG ที่ดูเหมือนจะไปไม่รอดเสียแล้วหลังจากนั้นทาง No t เทลก็เลยรีบหาสมาชิกทีมคนใหม่เข้ามาเพื่อที่จะฟอร์มทีมเข้าแข่งขันในรายการ t ี8 Open q u a l i f i e ล โดยได้อานาอดีตสมาชิกของทีมกลับมาร่วมทีมอีกครั้งรวมไปถึงได้ตัวของท็อปสานมิดเลนเนอร์ไรชชื่อจากโซนยุโรรวมไปถึงเซฟจากตำแหน่งโคช้ชก็ต้องผ่านตัวเองมาเล่นเป็นตำแหน่งออฟเลสซะอย่างนั้นและเมื่อได้สมาชิกครบทีมแล้วทีม OG ก็เลยลุยฝ่าด่านแรกด้วยการคว้าตัวโอเพนคอลี่ไฟลไปได้อย่างสวยงาม และก็ได้เข้าสู่รอบการแข่งขันท i 8ซึ่งในตอนนั้นผู้ชมหลายๆคนก็มองว่าทีม OG ชุดนี้น่าจะไปไม่รอดเพราะว่าทีมใหญ่ทีมอื่นนั้นดูมีราศีแชมป์มากกว่าอย่างเห็นได้ชัดแต่ด้วยการถูกมองข้ามในครั้งนั้นมันก็เหมือนกับเป็นข้อได้เปรียบของทีม OG ที่สามารถเล่นได้แบบไม่มีความกดดนันจนสามารถอาชนะที่ต่างๆมาได้และกระทั่งมาเจอกับทีม E v i l g e ี i u s ที่มีฝ่ายอดีตเพื่อนรักของโนเทอยู มันก็เลยเป็นหนึ่งในแมตช์ที่หลายๆคนจับตาดูกันอย่างใจจดใจจอเลยทีเดียวและแล้วในผลการแข่งขันของคู่ดังกล่าวก็กลับกลายเป็นว่าทีม OG สามารถชนะทีมอย่าง EG ไปได้อย่างสวยงามและก็ได้เกิดช็อตการจับมือระหว่าง2อ,อดีตเพื่อนรักเกิดขึ้นจ,นจนเป็นเหตุการณ์ที่หลายๆคนพูดถึงกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียว หลังจากการได้รับชัยชนะจาก e v i l Genius มานั้นทีม OG ยังเดินหน้าชนะทีมอย่าง PSG LGD ได้อีกครั้งและก็ได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศและสุดท้ายก็เป็นทางทีม OG ที่สามารถย้ำแผลให้กับทีมยักษ์ใหญ่จากจีอย่าง PSG LGD ไปได้ด้วยการชนะเกมที่4และในเกมสุดท้ายไปได้อย่างสวยงามพร้อมกับคว้าโลเอจิสและเงินรางวัลกว่า1 1ล้านดอลลาร์และตำนานมามืดทีนั่นเอง โดยเรื่องราวตรงจุดนี้ของทีม OG ก็กลายเป็นอีกเรื่องราวสุดยอดของทีมอันเดอร์ดอกที่หลายๆคนยกให้ว่ามันเป็นเรื่องราวสุดยอดที่สุดแห่งวงการอ e ีสปอร์เรื่องราวนึงเลยทีเดียว They'll get the Chen, Anna, in the midst of it, trying to lock down onto FY. The rest of his team about to come over to get the Tornado. Out Andrex to over Siv, looking for the cool control onto Ame. Has he got it? I'm getting stunned up by the cold snap, but he's able to wait for up the higher. Thompson blinks in. He gets the Hex up on FY with the snowball save. They get the match out. Somnus will be able to find the I.O., but they're fully low OGD. That's Somnus there for two minutes. They get Thompson. Thompson there for two minutes. Only Anna. Ana, can he do it here? He's at half. Siv gets the call. Now on LGD, no buyback. It's already out though for Somnus. Somnus trying to look into the trees. He's hunting actually down no tail. The global silence comes out. Anna not quite able to get on top of X Nova as X Nova keeps his distance. Sumner's just turning and beating down on Notel. Notel will go down as well as X Nova. One for one at the moment. The sentry's down here from OG. They have eyes on Sumner's Seb still holding him for the side. Then there'll be a the buyback on. from Notel. The boat, the stolen boat, the RP coming through. They're jumping in the F5's there with a slam, ready to hold off to of the fight. But Chalice is so low. Chalice is going to go down. PSG OGD, they've lost three F5 with the TPL. Won't make it. The slide of fist, the change. Anna catches out the shaker. Can he me back in time before the curve kills him? Yes, he's he done! Well, that's exactly what you talked about. Oh, G! Oh, G. They've done, done it. it! They have they done it! They have done it! The power of flowers and friendship! I've done it here, ladies and gentlemen! Your grand champions of GIA! It's OG! You believe it และทั้งหมดนี้ก็คือ5เหตุการณ์ทีม u n d e r อร์ด็อที่เอาชนะทีมใหญ่ได้ในวงการ e s p o r t ์ครับซึ่งเราก็ต้องบอกกันเลยว่าเหตุการณ์แบบนี้มันก็มีให้เห็นกันอยู่บ่อยๆและมันก็เป็นอะไรที่สร้างเสียงฮือฮาให้กับวงการ e s p o r t ์ได้ไม่น้อยและถ้านเพื่อนๆมีเหตุการณ์ไหนที่อยากให้เราพูดถึงกันแล้วลก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมห้าเพื่อคิดว่าคอนเทนต์แบบนี้ของช่องแบคอีสปอร์ต e มันดีแล้วก็ฝากช่วนกดไลค like, ์ s u b ส c คร b e ที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยละ่ะจะได้คลิปคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ